มา โอเค ฮะ เดี๋ยวนะ หืม What the เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือปุณดาจัง พี เอ็น ดี นะคะ อะไรวะเนี่ย ผู้เปิดคลิปแล้ว แต่ต้อง แต่สิ่งที่ แต่ภาพที่เห็นคืออะไรเนี่ย คือไม่มีแรงงอหรือเกมบั๊ก เดี๋ยวไปเช็คทีหลังแล้วกัน วันนี้เราจะมาเล่น จริงๆเราจะเล่น mage เป็นคิสซี่นะคะทุกคน แต่ดูสิ เดี๋ยวซิงเขาขอให้เราไป ไปเล่น off ก็คือจะให้เราเล่นคิสซี่ offlane นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่
ใครจะเอาคิสซี่ไป offlane ไม่อยากเล่นเอมิลี่หรือเนี่ย หรือตัวฟอร์เรนฟอร์เรนเราเราไม่เป็นอ่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เล่นระหว่างเล่นเกมห้ามหัวร้อนของ คุณอะไรนะของพี่เอ่อพี่เลยวะ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
พี่หนึ่ง สุภาพบุรุษนะคะ เขาบอกว่า อ่าพี่เอ่อมี challenge ให้ทำครับ ให้ให้ พี เอ็น ดี ก็คือเราอะช่องเราทำก็คือ เอ่อห้ามหัวร้อนอะไรเนี่ยแหละ ก็คือในกรณีและกติกาก็คือ ระหว่างเล่นเกมห้ามหัวร้อน
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ปอลอถึงจะหัวร้อนหรือไม่ ขอให้ลงคลิป โอเคได้จัดให้ พูดและเด้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ พูดและเด้อ
ดีมาก
อุ๊ย แต่ไม่อาจจะมีตืดๆบ้างนะ ไม่รู้มันคืออะไรวะตืดๆ challenge ของวันนี้ก็คือห้ามหัวร้อนนะจ๊ะ เจียวเซียนจะไหวไหมนะ เฮ้ย
ถอย
เจียวเซียน
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
เจียวเชียน มันอม เอ้ยไม่ใช่อม มัน มันอะไรวะ ไม่รู้
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกมืดหน้าถ้ำ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เข้าลึกกว่านี้เดี๋ยวตายค่ะทุกคน
จะจางหายไป
เราไม่อยากหิว ไม่โดนนะปลาไม่โดน วันนี้เราจะเล่นเป็นตัวสมไม่รู้คือ ไม่รู้เซตอะไรนะทุกคน ไปเอา ถามว่าเราไปเอามาจากไหน สมรภูมิค่ะทุกคน
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหล
ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ เกมก็เล่นได้แค่เนี้ย แค่ อาร์ วี เราบอกไม่ชอบเล่นเนี่ยทุกคน มันหมุนเวียนหัวมาก เกนชินเล่นในโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะเราอะเราโหลดได้แต่เล่นไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าโหลดทรัพยากรอีก โหลดตัวเกมไม่พอเราจะโหลดทรัพยากรค่ะทุกคน
เกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย Ally has been defeated.
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะทุกคน
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สด
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ไอรีไอรีไอรีอย่าอย่าอย่าทิ้งเลนนะไอรี ไปไล่
ตามวิถีแห่ง
ได้คลิปแล้วมั้งวันนี้
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
ผู้เล่นที่สามผู้เล่นสี่ ผู้เล่นคนที่สามเฮ้ยผู้เล่นคนที่หกผู้เล่นสี่
เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อนนะทุกคน
ไอรีอย่าทิ้งป้อมนะเพื่อนหรอ การดันป้อมนะ เคลียร์คีปแล้วค่อยค่อยมาช่วยเพื่อนนะ ลีน่ามันดักอยู่ ไอรีระวัง
เล่นไอรีไม่เป็นนะ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
มวยอยู่กลาง
An enemy has been defeated. An enemy
แต่ก็ยังจากเรามาแล้วอะ
เพื่อนเคลียร์คีปก่อนเคลียร์คีปอย่าทิ้งป้อมแล้วก็มาเติมเพื่อน
เฮ้ย
นี่ไงพี่ได้พี่ได้พี่ได้รัดของ ตายแล้วตายแล้ว ว่าตีของไม่หวัง มันตีของ เกือบ หมดแล้วเมื่อกี้แม่งดีนะรัดทันบายอะไรเงี้ยวันเชีย
ฉันไม่เคยเล่นไอรี
ไม่หมดคีปไม่ต้องฟาร์มหรอกมีคีล่า
เกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ยืนนิ่งก็ก็ซอยดิยืนนิ่งก็ซอย
Onslaught.
เดี๋ยวพี่ผลัก
An enemy has been defeated.
อ๋อตีไม่ได้
Double kill.
ป้อมดอก
ดาวกระจายปีศาจ แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปไหนวะ
super creep กำลังถูกส่งออกมา
มันดักอะ
สดใส
ไอ้นี่ก็ตามไม่ยั้ง
Destroyed a tower. ต้องการกำลังเสริม
จะดันป้อมก็ดันไม่ได้เหรอทุกคน
ฟันกระแสความโกลาหล
อีหน้ามันดักอยู่อะ
เคลียร์เคลียร์เลนด้วยนะอย่าลืมนะ
An enemy has been defeated.
กำลังไปรับกำลังไปรับ
ได้ไหมวะ
การทำตามวิถีแห่ง
ตายหมดตาย
Dominating. เพียงความรับผิดชอบ
เราจะใช้ flicker ตอนนี้นะ
ไม่น่าไม่กล้ามา
Kill. สุดยอด Nice assisting. Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วกลับไม่ได้กลับบ้าน
Assist. Your team has destroyed a tower. แห่งสายหมอกจนลมหายใจ
ทีมเป็นงานแล้วเนี่ย
ฉันขอบัฟนะ
ว่าทีมมันมันแปลกๆอ่ะ หรือว่าเกมมันบั๊กนะ
ที่กดยอมแพ้แล้ว
โอ้โหดีแจม
ไป ไม่ได้ทำอะไรโอ้โหไม่ได้ทำอะไรก็ทำอะไร
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะพอดี
โอ้
ตาย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่โดนเลยตู
เน้นป้อมเน้นเน้นรอบเน้นรอบ
เออศูนย์ศูนย์สองเคไม่ละหัวร้อนทั้งไม่หัวร้อนค่ะทุกคนไม่หัวร้อน จบไวไปไหม เออจบไวๆก็ดีจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ จะได้ไม่คนดูจะได้ไม่ต้องดูนาน สรุปคลิปนี้ไม่ได้หัวร้อนค่ะทุกคนจบไวผิดปกติ ไม่ได้พากเลย <laughs> ไม่รู้จะพากอะไรเหมือนกัน ทำไมตี้มันแปลกๆอ่ะทุกคน ขอดูวิขอดูแรงหน่อยนะคะ คอนเอาเลยคอนถูกเอา เหมือนตี้ปั๊ม win rate เลยโอ้โห คนดูคะ สองร้อยแปดสิบหกรู้ว่าคู่รักโอ้โห สองร้อยแปดสิบหกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่ได้อิจฉานะแต่เดี๋ยวนะ ไม่ได้อิจฉาแรงนะไม่ได้อิจฉาโปรไฟล์ด้วย ไม่ได้อิจฉาคู่รักนะแต่เขาไอ้ยา คือ ปั๊ม win rate ปะ เลเวลสามสิบเล่นเก้าเล่นทั้งหมดเก้าร้อยห้าตาชนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันปั๊ม win rate แน่ๆเลยทั้งคู่ ไม่ได้อิจฉาคู่รักแต่แต่จะจะบอกว่าแต่อยากจะบอกทุกคนว่า โอ้โห rank bronze ปั๊ม win ทั้งคู่ เออก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมชนะ win rate โอ้ ปั๊ม win เหมือนกันเออใช่เหรอปั๊ม win เลเวลสิบสอง เลเวลสิบสองไม่แน่ใจว่าปั๊ม win หรือเปล่าค่ะทุกคนซิปแต่ก็น่าจะปั๊มโอ้โห ปั๊ม win rate ฮัลโหล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเล่นทั้งหมดสองพันสามร้อยสิบหกปั๊ม win rate ทุกคน แต่เอเลนดอร์ไม่ได้ปั๊ม win rate นะคะ โอเค ในภาพอันน่าภูมิใจและ ศูนย์ศูนย์สองค่ะทุกคน very good very good จริงๆค่ะ เขาปั๊ม win rate อะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปแล้วค่ะทุกคน